ค่ะอีสานหากินมื้อนี้ มาเฮียนประวาดประวาดเพิ่นไปหนองป่ามาพี่น้อง อันบัตรละ100บ่ประวาดแม่นบ่
บัตรละ 300
บัตรละ 300พี่น้อง
สอง 300 300
เพิ่นได้ปลาตองมาตัวบักใหญ่ตัวละจักกิโลประวาดนี่
5โล9
5โล9ขีดพี่น้องเอ้ยตัวบักใหญ่เลยพุ่นน่ะ ปาด ประวาดเพิ่นสิเฮ็ดอีหยังมื้อนี้ได้แหกกัน
เฮ็ดส้ม
เฮ็ดสมปลาตองไหมพี่น้อง
เฮ็ดส้มห่อตองห่อใบตอง
ลงลง
ไปนำเมียหรอวะ
ลงลง
ปลาตัวใหญ่อีหลีเนาะ
ลงลงละ ลงลง
บักนึงหันกระดุมเวทีเขาเอิ้นกันไปสามเทื่อผู้เสีย700ได้ปลาดูน้อยตัวเดียว
ลงลงลง
นี่กองนี่ก็มีหลายปลาพี่น้องเอ้ยปลาเสียมปลา
ไม่หยังบ่ได้
ปลานาง
สารพัดปลา ปลานางแม่นบ่ปลาตัวนี้
ปลานางอันนี้ปลาตองรุ่นน้อย อันนี้ปลานาง
ปลาตอง
อันนี้ปลาขาว
โอ้หลายอย่างพี่น้องมึง โอ้ย โอ้ยฝนตกบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย
โม่ไปเอาอยู่ของบ่เขียด
พุ่นล่ะ ตัวนี้ก็ได้ละ
โอ้ยจบก็จะ
เดี๋ยว
รุ่นนี้แล้วพอเอิ้นมันดูนั่นมาเอา
ได้ได้โอเคเลย
เพื่อปูนเชียเขา
ไปให้นี่เด้อ
โอ้ย
แหกแหกเนี่ยพี่น้องเอ้ยบางแน่เนี่ย
ตกตก
ให้เพิ่นถ่ายก่อนพุ่นละ
ขาวจนวนพุ่น
ตกตก
ใหญ่ก็ดอกกระเดียปลาอีหยัง
เออ
ตัวละ6 กิโล7 กิโล
ไปเอาพยางมาห้องให้แน่นะพยางค่ะนะ
ปลาเนี่ย ปลาตองไง
มันบ่มีโอกาสอีก เพราะว่าป่าน้องใหญ่โตใหญ่อยากได้ให้เอา เส้น30ผู้ซาใจขึ้นค่ะ
แม่นบ่ประวัติรุ่นเนี่ย
อืม อืม
ปาด
ปลาตัวใหญ่
กระดุ้งใหญ่หันบ่ได้ปลาตองกาย
แหกแหกเนี่ยพี่น้องเอ้ยพวกนี้
คนหลังเมื่อตั้งหลาย
เนี่ยก็หลายหลายพี่น้อง
ปลาบ่มีเขาว่ายกเบิ่งบ่มีกู้ห้างปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไป
ปลานี่มีใหญ่เนี่ยมันสิบ่ปลาน้อยสิบ่หลาย
โอ้ยยกกระดุ้งก็จนบ่มีพวกแห่ที่ก็ว่านบ่มีหยังแกรดแกรดอยู่ ฮุบหนีแหละบาดนี้คน
มื้อนี้ประวัติเพิ่นสิโซ่อันเฮ็ดส้มปลาตองพี่น้องตัวบักใหญ่พุ่น
กลางเยอะ
สูตรเด็ดเด้พี่น้องเอ้ย นี่เพิ่นเฮ็ดกับอันเฮ็ดอันสูตรอันปลาตองนี่แซ่บค่ะขนาดนี้พี่น้องเอ้ยประวัตินี่
อันนี้ก็ยางหัดไว้ใหญ่สุดตัวนี้
อันวิธีเฮ็ดสมปลาตองพี่น้องก็
ล้างน้ำล้างน้ำ
แล่แล่เรียบร้อยแล้วก็
ถาม
ต้องมาล้างพี่น้องล้างอย่างดีแล้วก็
นี่ล้างน้ำปลาลูก
มาแล่แล่เนี่ยมันพี่น้อง
ดึงลูกแอมดึงลูก
แล่แล่ จะบีบไปได้น้ำเลยค่ะ
ปลาทำปลาทำปลา จ้า
แหล่แต่เนี่ยมันแม่นบ่ประวัติตัวนี้ แต่ว่าหนังมันนี่บ่เอาแม่นบ่นี่
เข้าแล้วบ่มีค่ะมีบาง
ประวัติ
ยังบ่เข้ายังบ่
เอาแล้วก็ยังเอาไปล้าง
หนังเขาบ่เอา
บ่เอาหนังมัน
เอาไปล้างก่อนมันสิตาม ฝนมาบ่มีน้ำมาล้างเนาะ
ตัวใหญ่ดีพี่น้องเอ้ยขนาดโค้งมันในพี่น้องเนี่ยมีกระดูกนี่
เอา
แต่ยาวมันประมาณไว้เลยครึ่งเม็ดแล้ว
หนาขนาดเลยตัวหยาบตัวใหญ่
เอามาตัวนั้นตัวมา
เนี่ยก็งามเนาะ
เพื่อสิฮอด ได้ปลาตองใหญ่เนาะบ่เคยได้จักเที่ย
รุ่นนี้เนาะประวัติ แล่ๆเนี่ยพี่น้องเอ้ยมันนะ
เขาบ่ได้เฮ็ดคือเก่า
เนี่ยหนาหนาพี่น้องมันแล่ออกมา
กัดด่างไว้ให้กรรมการไปเลาะบ่ให้ไปใกล้ด่าง3
มีแต่ตอนใหญ่ๆแบบนี้เลย
เมตรพุ่น
สื่อสารแบบเขียดเนาะ
อย่าเอ็ดแบบนั้น
แล่แล่แล่เอาเนี่ยพี่น้องเอาหนังมันออกนี่ แล่เอา ต้องมีดกับเขาได้พี่น้องมันจังแล่ง่ายแม่นบอกประวัตินี่
เออมันพักได้แต่อันเดียว
นี่กับตัวที่สองพี่น้องเอ้ย
ของเขียดใหญ่กว่าเนาะค่ะว่า
ใหญ่กว่านี่อันนี้
5 โล 8 ขีดเตี้ยนั่นน่ะ
ของยายจุกพี่น้องนี่ ประมาณจักโลยายจุกจะสร้าง
4โล 3
ตัวนี้4 โลเนาะ
4 โล 3
คนไปโลกหนองป่ามาแม่พี่น้องอันบัดอันโลกหนองอะนะโอ้ยตัวใหญ่นี่ตัวนี้ก็ได้นี่ อันนี้เพิ่นสิเอาไปซอยให้งานแม่นบ่นี่
เออก็ทำงานให้
ซอยให้งานเนาะตัวบักใหญ่นี่
แห้ง
ขูดขูดขูดอันเนี้ยพี่น้องโอ้ได้แต่ว่าหลายเติบพี่น้อง
ยายอันนั้นแล้ววะแล้วเฮงเบาอันนั้น
ขูดเอาขูดเอา
โอ้ย บุญไผบุญมั่นแล้วว่ะ
แม่นอยู่ดอก
นี่ก็บ่เข้าปลาบ่สดเนื้อหยาบอยู่
หันปลาสดมันนั่นขูดยากมันบ่ประวัตินี่
เออมันหยาบอยู่
โอ้ยเอามา
ขึ้นเอามาเอาลงเอาขึ้นจากหนองไม่ไหม้ได้อพี่น้องเอ้ยตัวนี้ กับตัวโซ่บางอย่างนี่คือกัน ขึ้นไม่ไหม้สดๆเลยนี่ แล้วเนี่ยแล้วพี่น้องก็มาซับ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 ไปนี่ให้มันมุนๆพี่น้อง
เอาบ่กล้าตรวจดอกเรามาซีเจอถุงเบียก
ซับซับให้มันละเอียดพี่น้องนี่ ผักเนี่ยได้อันเป็นกะละมังแล้วพี่น้องเอ้ยยังบ่เบิดอยู่ตัวใหญ่หลายคน
ไปเข้าห้องน้ำเลยไปนั่งข้างในเลยนะไปห้องสี ฟ้าก็ได้นะ
วิธีเฮ็ดส้มปลาพี่น้องนี่ก็ปอกกระเทียม แล้วก็ ตำแดกๆมันบ่แม่น
ตำให้มัน แหลกๆแล้วก็ ตำใส่กันกับปลาเลย
แม่นบ่ ใส่กระเทียมก็หลายเติบเด้อพี่น้องเอ้ยเพียถุงบักใหญ่หนึ่งพี่ ใส่ก็ได้ หาตองมาตากไว้พี่น้องนี่มันจังจะห่องามนี่ วิธีเฮ็ดอันส้มปลาตองพี่น้องนี่ แล้วก็ ปอกหลายๆละกระเทียมก็ได้นี่
เปิดบ่แม่
อันนี้ก็ลุงพักกระซับพี่น้องเอ้ยมันโตใหญ่ละซับสองเคียงพี่น้องมันจังเบิด หลายคักพี่
แน
ซ่อยกันพี่น้องนี่
เรื่องคนจริง
ต้องตำกระเทียมมันแดดพี่น้อง
ปลาเขาได้เลย ปลาเทียบได้พอ
ใส่น้ำตาลพี่น้องมันยะมันตำแดกง่ายพะนะกระเทียมเพิ่นว่า
ไปเอาเกลือมาปะ ได้ยังมากินหาว่าปัน
ตำสองสากพี่น้อง
นั่นแหละเลยนั่นแหละเอาลูก เอาถ้วยมา
เอาปลาตองไหม
ตำกระเทียมแดกๆแล้วก็เอาปลาตองใส่โคกพี่น้อง
เรียกแกกระเทียมอย่างเงี้ยค่ะ นี่ไปซื้อกระเทียมมาคั่นสมเนาะเพื่อน คั่นสมไม่ได้กินแล้วเจ้าของ
ใส่เกลือพี่น้องเฮ็ดใส่แบบนี้มันจังได้ขนาดมันบ่ประวัตินี่
คุ้มค่า มันปลาออก
ก็เอาแบบนี้นะพี่น้อง ใส่น้ำตาลพี่น้อง
สามน้ำตาลสามส่วน
เหมย เอาโตโน่ขึ้นทางใด
ตำกระเทียมใส่เกลือใส่น้ำตาล
พิมพ์ระดาไปใช้โตโน่
อันนี้ก็ใช้เป็นส่วนด้วยกันแม่นบ่ประวัตินี่
อีเหมยไปนำอยู่ติ
สองส่วน
เฮ้ย
สองส่วน
นอน
เจ้าก็ไปบ่ดิ
เขาสิไปลากแหแม่ว่าบ่มีปลาขาวเบิ่ง
ทางพี่ก็คั่วต่อพี่น้องอันตัวใหญ่ก็คั่วเรียบร้อยละกำลังตำส้มอยู่ทางพี่ก็ หลายๆตัวพี่น้องนี่พี่
ให้เขาหลาย
นี่
เป็นว่าเอาไว้หลายมื้อเลยเฮ็ดส้มบ่คัก
ๆของกูตัวน้อย
อันนี้สดๆได้เนาะลงผักอันนี้
มันสดๆจัง
ขึ้นจากหนองใหม่ๆได้อพี่น้องเอ้ยมาฮอดนี่ มันไปลงหนองรับจ้าง อันนี้ก็ใส่ข้าวเม็ดลงไปพี่น้อง สูตรเด็ดได้พี่น้องตัวนี้ แซ่บได้พี่น้องเอ้ยอยากให้มาซิมน้ำกันอยู่ดอกสูตรนี้ มันแซ่บสูตรนี้ อันนี้ก็นั่งครัวทางพี่น้อง สมพี่น้อง
ใส่เข่ามัน ตำขึ้นมาได้
ใส่เวลาโดนคักอยู่บ่ประบาท
โดน
โอ้ยแต่ว่าสิได้พี่น้อง
แข็งตูพู้นแหล้ว
บ่เป็นชั่วโมงพุ่นบ่แม่นนี่
ก็บ่อันนั้นเนาะคันมันเฮาตำแห้งมันก็บ่ถึงปานนั้น
โอ้ พอถึงว่าก็เหยียบๆชั่วโมงล่ะพี่น้องเอ้ยนี่ ต้องให้มันแข็งๆเหนียวๆแม่นบ่ จังแล้วนี่
จนมันมอนหมดแล้วตำไปตำมาได้มันก็มอน
อันนี้มันฝืดๆมันยังบ่ได้แม่นบ่ประวัตินี่
ฝืดยังบ่ได้ง่ายดอก
นี่วิธีเฮ็ดอัน ปัด ส้มปลาตองพี่น้อง จะได้กินแต่ละเที่ยก็ ยากเติบไปเลยพี่น้องเอ้ยนี่
ตองเหี่ยวแห้งเด้อออด
เติมเพิ่มอีกพี่น้องมันยังบ่ได้ทีอยู่ ทางพี่ก็สีกตองพี่น้อง
เอาเนาะ เส้นพวก
ตามมันยังฝืดๆอยู่พี่น้องมันยังบ่ได้ทีได้ดู
เสียนปลาไปขายแบบนั้นเลยบ่ โอ้
เอาโซ่ไปเลย
ใช้เวลาตามใกล้จะฮอด1 ชั่วโมงแล้วล่ะพี่น้องเดี๋ยวนี้ ยังบ่ได้ที่อยู่แต่ใกล้เดี๋ยวล่ะประมาณว่า
เอามีดไปแล้ว
เป็นไรประมาณพอดีอยู่บ่
พอละตา ใส่ครบเลย
นี่ก็ตามเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยก็
เอาไว้จักมือบัด
มาห่อ
เป็นบัดนี้ครับ
มื้ออื่นนี่แหละมันฮ้อนปานนี่
มาห่อแล้วก็
เอามือจะเป็นบ่
มันตำคัน มันได้มันกับมันมอนมือแม่นบ่ประบาดนี่ตัวนี้
เข้ามาตัวแซ่เบิดระบอกมา
ไปเอาไปเขาแซ่ค่ะ
เอารอเอารอไว้พี่น้อง
ทางหลังไม่เท่าบ่เมย
กำลังห่ออยู่พี่น้อง
จานนี้ไหนบ้าง
รุ่นกันพี่น้องว่าอยู่ในนี่มันจะได้หลายซ้ำไหนประมาณจักห่อนี่โคกบางใหญ่หนึงนี่
เอาไปไหม เพิ่นซื้อ500
เออปลาตัวนี้เพิ่นเอามาจากหนองซื้อมาประมาณ
คันแม่นขายก็500
500เป็นวะ
โลละ100เนาะ6โลเนาะ
เออ มารุ่นกันพี่น้องว่ามันจะได้ประมาณจักห่อนี่
แต่ว่า ซื้อราคา500
บ่สับ
ใส่เขาเลยหลาย
นี่วิธีห่อพี่น้องนี่ก็ห่อแบบนี้ละนี่
เมื่ออันฮุกเกลือใส่อีกนะ
เอารอดเอารอด
ก็ ขั้นไปแล้วก็หาถุงมาไว้ให้กูแล้วกูใส่ถุง
ถุงใส่ในคู่เฮาหั่นน่ะลูกกระยางหัดไป
ใส่แล้วบัดนี้
ในคู่เฮาหั่นแหละในคู่หั่นนี่คู่ตั้ง
ดีกว่าต้มทิ่มเนาะต้มให้หมา ไปเฮ็ดอะไรแล้วไป ซุกลง ย่อยอยู่
อ่า และเนี่ยมันออกแล้วพี่น้องเอ้ยก็ได้มาอัน เฮ็ดแบบ เหยียบหนึ่งไว้แม่นบ่ลุงพักนี่ <laughs> เทิงหัวเทิงหนังเทิงหลายพี่น้องเอ้ยของอะไรอยู่เนี่ย สูตรเด็ดพี่น้องนี่เอายัดใส่ตู้เย็นไว้นี่ นี่ก็ตัวนี้ก็ได้เป็นหม้อพี่น้องนี่ นี่รอบสองเด้นี่
ปลาแซ่บ
เหยียบก็มีเข่าแล้วก็มีตะไคร้มีเกลือแม่นบ่ลุงพัก แต่ก็มีอันกระเทียมพร้อมเนาะ
เดี๋ยวจงไว้ตัวนี้ ขายก็เพิ่นเซียนกับท่านได้รู้เรื่องเท่าใด
แล้วคือกลับมาเลยได้แหละ
วิธีห่อพี่น้องนี่แหละตัวนี้แหละ
ห่อขี้ไล่บ่ค่อยบ่ห่องามคือ
เฮ็ดให้มันเป็นก้นน้ำแหลมนะพี่น้อง
ใบตองเพิ่น
เห็นบ่วิธีการห่อแบบนี้แหละ
เพิ่นสิเฮ็ดสุกบ่เพิ่นสิบ่เป็น ใจบ่ ให้ไอ้หมวยเอาบ้าไม่ขี่ไปหามาไม่ตัวหนูขี่ด้วยหมวย
หามามันได้ลูกเด้อ
ไอ้หมวยเก่งเด้อสิไปหามามาแล้วไปเร็วๆๆๆ
จากที่กับปัน
หามามันตัวหนูขี่ด้วยเร็วหมวยเก่งค่ะไปเลยได้เร็วๆๆไอ้หมวยเก่งไปเด้อค่ะไปเร็วๆ
เฮ็ดมาไว้ให้แม่นำเมย
ไม่ได้กินยาหลังอาหารเลย
กินแบบ
จังน้อยก็อัน
บ่กินข้าว
เอาไปเบาหวานคืนนี้
ไปเอาตายามาให้แม่กินดูไหมเอาแม่ยาแม่ใหญ่กับแม่น้อยมากิน
เด้ตายาก็ได้ก็กินนะแม่
ไม่บ่ได้อยู่ซื่อๆจักเทื่อ
กายอีละกายละ50กายฮอดกายดอกได้หลายคนนั่นดอก
เด้ยังต่ำหลาย
เออยังต่ำหลายแม่นความระวังเนี่ย
บ่ฮอดตาหนึ่ง30
ได้หลายเติบแล้วพี่น้อง
ปันหัน
โคกก็ได้หลายเติบอยู่
มาขาย
โอ้เราบ่มาดอกท่านได้มาแล้วจังน้อยแล้วก็มาคันแม่นเราได้
ส่วนนี้ก็แซ่บแซ่บเด้พี่น้องเลยนี่ประวัติเพิ่นเฮ็ดนี่
นี่เซ็ตให้แม่มันบ่
ทางพุ่นกำลังฟักปอกๆอยู่พี่น้องเอ้ยชุดสองเลยตัวนั้นก็ได้ อันนี้ก็ชุดสองพี่น้อง อันนี้รุ่นตัวน้อยลงไปรุ่นนี้ ตัวนั้นก็ตัวละ6 กิโล
ได้จุกพากันไปแล้วบอกกิน
ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้องรุ่นกันปลามันจะได้จากห่อนี่ปลาตัวละ6 กิโลว่าเฮ็ดปลาสมปลาตองมันจะได้ประมาณจากห่อเนาะประบาทเนาะอันนี้กำลังเฮ็ดอยู่นี่
รุ่นให้มันลอย
เออว่าสิได้พอลอยบ่แม่นบ่ อันนี้ลอกซองพี่น้องนี่ก็ได้หลายเติบแล้วนี่ในหม้ออีกนี่
ได้อยู่ดอก50ห่อ
ในนี่แม่นบ่ลุง
อืม
แม่นอยู่บ่50บ่สิเป็นร้อยพุ่นบ่รุ่นนี่
ก่อนข่อยยังได้
ไปลงบัตร
ได้เหยียบเก้า
บัตรเท่าใดก็ลงพักนี่
บัตรละ200
บัตรละ200ที่พี่น้องนี่เพิ่นไปอันลงหนองปลามานี่
ขึ้นห้าง300แล้วเอาเบิดเดินอันนี้บ่ขึ้นห้าง
อันนี้บ่ได้ขึ้นหางแม่นบ่
อืม
ลงหนองปลาบ่ได้ไปน้ำเพิ่นแม่พี่น้องก็ได้พอดีเพิ่นมาฮอดเฮียนก็ได้เพิ่นได้มาเฮ็ดส้มปลานี่ลอกสองพี่น้องนี่ตามอีกลอกสองแล้วนี่สุดนี้ยังหอยยังบ่แล้วอยู่
เอาใส่เบิดเลยแม่กระเทียมมา
ลอกสองต่อพี่น้อง
ว้ามันหอมไปเลย
กระเทียมลายมันแซ่บ
เออกระเทียมลาย
แล้วก็ใส่กระเทียมหลายๆพี่น้องแล้วก็ใส่เกลือใส่น้ำตาลลงไป
ว้ายพี่นี่ยังอยู่พี่
นี่นะ
อันนี้ก็ห่อไก่แดวแล้วพี่น้องเอ้ยตัวนี้อันปลา6 กิโลนี่ อันนับได้แต่เราได้อยู่ประมาณ90ห่อนี่ล่ะนับแล้วนี่ อันนี้ก็ลอกสองพี่น้องนี่กำลังเฮ็ดต่ออีกอยู่
มาขึ้นบาทนี่ตัวน้อยมาขึ้นบาทนี่
หลังจากทอดแล้วพี่น้องเอ้ยนี่สองอันนี่หน้าตาก็ออกมาแบบนี้แหละ
ซิมดู
จางแห้งหอม
งาน
ไปทางนี้บ่
เป็นไงประวัติตัวได้จางนี่
บ่จางดอก
เอาซิมันกันนะ
เป็นรสชาติ
เอา
แซ่บ
เป็นไงสร้างเนตรเป็นจังได
แซ่บแซ่บ
แซ่บอยู่แม่นบ่
แซ่บแซ่บ
โอ้แซ่บสร้างเนตรก็ว่าแซ่บพี่น้องนี่
ทางโน้นได้แซ่บ
แต่ก็ประวัติได้แซ่บอยู่บ่นี่
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่อยากเข้มแน่ตัวนี้ตัวน้อยนี่มันพอดีจาง
แม่นบ่
อยากเข้มออกเข้มเข้ม
ซิเมืองน้ำกันนะเป็นจังไดเนาะ
แซ่บ
แม่นบ่โอ้ยเนี่ยนุ่มนุ่มพี่น้องนี่นุ่มแท้
ใหญ่แซ่บ
เป็นนุ่มๆไหม
ใหญ่มันจะออกนัว
มันยังบ่จะขนาดมันยังบ่ออกสมไปเลยเนี่ย
แม่นบ่
นะครับ
แซ่บไปตัวนี้แม่
แซ่บแล้วแซ่บอยู่แล้ว
ตัวน้อยๆก็นิ่มตัวใหญ่ๆก็แซ่บๆรสชาติมันพี่น้องเอ้ยนี่นะเฮ็ดมาแล้วนี่
ว่าจะไปเฮือนบุญ
ประมาทกำลังเฮ็ดอีกรอบสอง
ว่าจะไทยไปแล้วว่ะเฮือนบุญแล้วว่ะ
จะได้หลายเติบแล้วพี่น้องเนาะนี่
ที่ต้มให้หมาเด้
รสชาติก็แซ่บแซ่บพี่น้องซิมอีกก้อนนี่
พวกหัว
มันไทยก็ได้
ตัวใหญ่
แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยแซ่บคักเถอะนะ
หัวมันจะสิเอาหนึ่งก็เอาได้ไหมหัวน้อยค่ะจะสิไปเฮ็ดหยัง
หัวน้อยมันจะเฮ็ดหยัง
ไทยไทยบอก
เจ้าบ่
จิ้มนี่ก็เอาซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ยการวิธีเฮ็ดสมปลากับแบบนี้ประมาณ
แม่มุนละเครือบักแตงเจ้าหัน
โอ้บักเกลือบักแตงเจ้าเบิดแล้ว
นี่แหละพี่น้องวิธีเฮ็ดอันการนันชมปลาของอันประบาทพี่น้องอันสูตรเด็ดของเรากะคลิปนี้ก็เอาซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะ
สวัสดีค่ะสวัสดี